นี่ดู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 ความเนื้ออุ้ยร้านนี้ดีว่ะนี่ดูเนื้อดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห นี่จิ้มเข้าไป จิ้มซีฟู้ดนะ มา อืม มาดู อย่างนี้เลยนี่ หืม มาแล้วกับหมูหันแต่ว่าผมกินไม่ไหวแล้วนะจะให้น้องหลงรีวิวให้นะครับจากร้านอะไรนะ
ร้านหมูหันหนังกรอบสูตรอีสานครับผมแต่ภาษาอังกฤษนี่ผม
Delivery นะครับสั่งได้นะครับนี่เลยเพจ Facebook ของทางร้านเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับ น้องหลงไหนลองน้องหลงน้องหลงเปิดเลย
อืม เราต้องหั่นกล่องดีกันนะครับ อืม อืม นี่ครับ
อื ม ดูครับยังมีความกรอบอยู่ไหม นี่สั่งมาหลายชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยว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 ลองลองลองชิมคำหนึ่ง ลองชิมคำหนึ่งครับแต่หอมนะหอมอะไรนะ หอมนี่มากเลยอ่ะหอมเครื่องเทศ
หอมเครื่องเทศ
มาดู อืมมา คำแรกมาอืม
อืม
อืม ดี
อืม
อืม จุยซี่มาก อ่ะ นี่ดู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 ความเนื้ออุ้ยร้านนี้ดีว่ะนี่ดูเนื้อดิ
ร่วนซุยเลยครับ
อืม
กระดูกนี่แบบ
อืม
เขาย่างได้แบบ พอดีมาก
นี่ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อโอ้
เนื้อนี่แทบไม่ต้องใช้มีดเลยนะครับ
อืมดูดิ
ฉีกออกเป็นชิ้นเลย
ดูดิ ดูดิ โอ้ นี่จิ้มเข้าไป จิ้มซีฟู้ดนะ มา อืม นี่ดูความกรอบ ดูความกรอบดูความหนังหมู อืม
หนังหมูต้องจิ้ม น้ำจิ้มหวานนะครับเข้ากัน
มา อืม อืมเนื้อ อืม ลองจิ้มลองจิ้มแจ่วบ้าง มาดู อืม จิ้มแจ่วอร่อย นี่ลองลองสั่นข้าง อย่างนี้เลย
ย่างแบบ ดีมากครับพี่
นี่อย่างนี้เลยนี่
ฉีก
หืม
ไม่มีเหนียวเลยครับ
นี่อย่างนี้เลย
นี่ขนาดประมาณสองชั่วโมงแล้ว
นี่นี่นี่อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลย มา นี่ หืม หืม มา หืม
ร้านนี้คือดี
นั่นก็ดี เราขึ้นเพจ Facebook ให้ บอกเลยต้องสั่ง ตัวละพันเท่าไหร่นะ
อันนี้ตัวขนาดกลางครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อันนี้คือดี
รวมค่าส่งแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาท
อืม อืม กินแบบนี้เลย อืม อืม เดี๋ยวลอง ขอน้ำหมูเลยครับขอน้ำหมูอีกคำหนึ่งเดี๋ยวให้น้องหลงรีวิวครับ มาดูความเยิ้ม ดูความเยิ้มของน้ำจิ้ม มาดูดู อือหือ อือหือ ร้านนี้บอกเลยว่า สุดจริง สุดจริงอะไรจริง อืม โอเค
มาครับพี่ วันนี้เราจะพามากิน หมูหัน ร้านนี้เขาว่าดีมากเลยครับ นี่ผมลองไอ้นี่ให้ดูเลยนะ ขา อันนี้น้ำจิ้มนะครับ ผมลองกินมาหมดแล้ว หนังหมูมันต้องกินน้ำจิ้มหวานจริง อย่างอื่นมันจะไม่ค่อยเข้ากัน ลองดูนะครับ อือหือ หมูเขานี่กำลังดีมากเลยหนังนี่กรอบ นี่ขนาดสองชั่วโมงแล้วนะ เราลองมากินเนื้อกันครับ ร้านนี้ หมูเขาไม่เหนียวครับ ขนาดเนื้อมันเนี่ยครับ สามารถฉีกได้เลยนะ จิ้มแจ่วครับ จิ้มแจ่ว
ซีฟู้ดซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ด อือหือ ตัวเนี้ยขนาดสี่คนกำลังดีนะครับ ลองสั่งได้ แต่ผมบอกเลยว่าหอมมาก เนื้อเขานี่ก็ย่างแบบ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ปกติ หมูหันเนี่ยครับ เราจะกินแค่หนังใช่ไหม แต่ร้านเนี้ยกินได้ทั้งตัวนะผมบอกเลย เนี่ยครับ ไม่ต้องใช้มีดเลย ฉีกออกได้เลย ไม่ต้องกลัวเหนียวครับ เดี๋ยวเรา ลองน้ำจิ้มไอ้นี่บ้างครับ จิ้มแจ่ว ใส่กันไปแบบนี้เลยครับ มาเลยครับ เป็นคำๆเลย อื้อหือ คือแบบ หมูเขาเนี่ย ไม่มีเหนียวเลยครับทุกคน นุ่ม เขาย่างได้แบบหอม โอเคลงตัวเลยครับ เนี่ยคือหมูหันที่ผมตามหา ผมตามหามาหลายที่แล้วนะ แต่คือไม่ เนื้อเขาย่างกันทุกที่ไม่ร่วนขนาดนี้ครับ อันนี้คือขามันครับ ไม่ต้องกลัวเหนียว ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ หนังมันยังกรอบ อันนี้หนังขานะครับ อือหือ ได้เรื่องเลยครับ สั่งได้นะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวผิดหวัง ผมรับประกันเลย นี่ดูหูครับ ดูหูหมูนะ เขาย่างมาแบบป่องเลยนะ เดี๋ยวผมลอง จิ้มจิ้มหวานแล้ว กินให้ดู รอฟังเสียงนะครับ อือหือ อือหือ คือกรอบมากทุกคนจริง ใครสั่งไม่ต้องกลัวผิดหวังเลยนะครับ เพราะเขาย่างแบบ ทุกอย่างโอเคอ่ะ ผมก็หามาหลายร้านแล้วนะ แต่สุดท้ายมาจบที่ร้านนี้เนี่ย ผมบอกเลย อือหือ อื้อหือทุกคนดู ฉีกยังกับเนื้อไก่อะครับ คือมัน มันนุ่มมากอะนะ อันนี้ผมเอาชิ้นใหญ่ให้ดูเลยนะ โอ้โห อันนี้คือชิ้นใหญ่มาก ดู ฉีกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้มีดเลยนะ ผมบอกเลย แต่ว่าเราเอาแค่คำพอประมาณพอนะ ส่วนตัวผมชอบน้ำจิ้มหวานนะ ลองดูคำนี้ครับเยิ้มๆเลย ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ตอนดึกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามารีวิวให้ดูจริงๆ อื้อหือคือรสชาติแบบ เนื้อหมูมันนุ่มจริง ขออีกคำครับ อันนี้มาแจ่ว มาแจ่วครับ จิ้มแจ่ว จิ้มแบบนี้เลยครับ เอาครับ อือหือ ลงตัวทุกคน เชื่อผม ผมรับประกันเลยร้านนี้ แต่เขามีสามขนาดนะ ขนาดเล็กก็ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขนาดกลางตัวพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ขนาดใหญ่นี่ผมยังไม่ได้สอบถามเขา ลองไปสอบถามกันได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจทางร้านให้นะครับ ดูคำนี้ครับ ดูน้ำจิ้มหวานหยดครับ ไปครับ อื้อหือ คือฟินครับทุกคน อันนี้อันใหญ่เลย ทุกคนดู ไม่ต้องร้องนะครับ น้องๆ อื้อหือ
ร่วนมาก
ขออนุญาตมุมมามหน่อยนะครับ ใครหิวก็สั่งทานได้ เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้เลย รับรองไม่ผิดหวัง สั่งได้ครับ หมูหันหนังกรอบนี่ผมให้ดูอีกที เผื่อใครดูไม่ทัน สูตรอีสาน ผมการันตีกรอบทุกส่วน
ตอนนี้เราสั่งมาลองกิน
อันนี้เราสั่งมาลองกินนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ทุกคน โอเค ถ้าอย่างนั้น ผมว่าเราพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปกินกับที่บ้านต่อแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจ Saifoor ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ